สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวยวันนี้จะพามาดูการสักคิ้วสไลด์ด้วยเครื่องออก้าค่ะ เป็นเครื่องดิจิตอลที่เครื่องนิ่งเสถียรเสียงเบามาก ตอบโจทย์การสักคิ้วตาปากได้ดีจริงๆ พัดเพิ่งถอยมาใหม่ ลองใช้แล้ว love เลยค่ะ ราคาอยู่ที่ 8,950 บาท แพงแต่ใช้ดี จับถนัดมือ พกพาง่ายไม่เกะกะ ที่สำคัญจะสักคิ้วลายเส้น เส้นก็คมกริบเลยค่ะ หรือจะสักคิ้วสไลด์ สักคิ้วฝุ่น ฝุ่นตลบฟุ้งกระจายขึ้นเม็ดสวยมากค่ะ ใครที่กำลังมองหาเครื่องสักคิ้วดีๆสักเครื่องพัดแนะนำเลยนะคะ เครื่องสักคิ้วดิจิตอลของออก้าค่ะ ใช้ดีไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ช่างพัดไม่ได้ขายเครื่องนะคะ ไม่ได้เป็นหน้าม้าค่ะ เป็นผู้ที่ซื้อมาใช้เอง เห็นว่าดีก็อยากจะแนะนำอยากจะบอกต่อค่ะ ถ้าไม่ดีจริงก็ไม่กล้าบอกต่อนะคะ เพราะจะมีน้องๆ หรือพี่ๆ เพื่อนร่วมอาชีพที่โทรมาสอบถามอยู่ด้วยว่าใช้เครื่องรุ่นไหนดี อันไหนดี แบบรุ่นราคาถูกราคาแพงช่วยแนะนำหน่อย ถ้าอันไหนดีพัดก็บอกว่าดีค่ะ แต่พัดก็ไม่ได้เคยลองใช้เครื่องสักคิ้วทุกรุ่นนะคะ เพียงแต่รุ่นไหนที่ได้ลองใช้แล้วใช้ดีก็บอกต่อเท่านั้นเองค่ะ ส่วนเครื่องเก่าก็ยังใช้งานดีเหมือนเดิมค่ะ มีหลายเครื่องคงต้องส่งต่อแล้ว ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ ในราคาประหยัดค่ะ ช่างพัดรับสักคิ้ว สักปากชมพู สักนมชมพู สักขอบตา สักขอบปากในราคาที่ไม่สูงเกินไป แต่ก็ไม่ได้ถูกมากนะคะ ถ้าสนใจทักมาได้ค่ะ หรือโทร 0654919699 ช่างพัดเปิดให้บริการอยู่ที่ IDEO Condo ติด BTS บางจาก ติดตลาดบางจาก เดินทางสะดวกด้วยรถไฟฟ้าหรือรถประจำทาง หรือรถส่วนตัวก็มีที่จอดรถให้นะคะ ช่างพัดมีรับสักคิ้วนอกสถานที่นะคะ มี Delivery ถึงบ้านลูกค้าได้เลย ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ไม่สะดวกมา อยากให้ไปสักถึงบ้านให้ก็แจ้งมาได้ค่ะ แต่จะมีค่าบวกค่าเดินทางเพิ่ม 500 1,000 ตามระยะทางที่ใกล้หรือไกลนะคะ และโทรมาสอบถามจองคิวล่วงหน้าดีที่สุดค่ะ เพื่อไม่เสียเวลาคอย ช่างพัดรับลบแก้ไขปรับทรงเติมสี แก้คิ้วพัง ล้างคิ้วปลิง ถ้าท่านใดคิ้วมีปัญหาปรึกษาช่างพัดก่อนได้ค่ะ ช่างพัดมีน้ำยาลบอย่างดีหลายยี่ห้อให้เลือกใช้ แล้วก็ราคาต่างกันไปค่ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆ ให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ